เมื่อวานนี้ก็มีเหตุการณ์จุดประทัดในรัสเซียค่ะ ก็เมื่อวานนี้นะคะถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวรัสเซียของชาวออร์โธดอกซ์ทั่วโลกนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ปูตินเองก็ได้ออกมาอวยพรวันปีใหม่ให้กับชาวรัสเซียด้วยค่ะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์จุดประทัดขึ้นนะคะ ในขณะที่มีการเฉลิมฉลองของชาวคริสต์ในออร์โธดอกซ์ในรัสเซียเนี่ยแหละค่ะ ก็ปี 2024 นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะรัสเซียยูเครนเนี่ยเราก็จะได้เห็นเหตุการณ์หลังบ้านแบบนี้กันถี่ขึ้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็เริ่มเห็นมาตั้งแต่เมื่อช่วงก่อนสิ้นปีแล้วนะคะ ก็เนื่องจากงบประมาณสนามหน้าบ้านหมดแล้วนะคะ ก็เลยต้องมาเล่นหลังบ้านกันแทนแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในปี 2024 นะคะ เราก็จะเห็นเหตุการณ์ทำนองนี้บ่อยขึ้นนะคะ โดยทางด้านของเซเลนสกี้เองก็บอกแล้วค่ะว่าจะกลับไปปักหมุดที่ไครเมียนะคะ หลังจากที่หน้างานทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ งบประมาณทุ่มมามหาศาลเลยจากทางตะวันตกนะคะ แต่ว่ารัสเซียเหนียวเคี้ยวยากค่ะ ในปี 2024 นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตะวันตก EU หรือว่าสหรัฐเองก็หัวอกเดียวกันนะคะ คือเอาน้ำพริกไปละลายแม่น้ำหมดแล้ว หมดงบแล้วนะคะ สหรัฐเองก็ หมดงบแล้วค่ะสำหรับไบเดนนะคะ ทางด้านของริพับลิกันที่ขึ้นมาเป็นประธานสภาคนใหม่เนี่ยก็ไม่ผ่านงบให้แล้วล่ะค่ะสำหรับยูเครนนะคะ แล้วก็รอไปอีกทีหนึ่งนะคะ สิ้นปีพฤศจิกายนทรัมป์มาทุกอย่างก็จะจบค่ะสำหรับยูเครนนะคะ แล้วก็ทางด้านของไบเดนเองเนี่ยก็กำลังจะ shutdown งบประมาณนะคะ เงินเฟ้อท่วมนะคะ ดอกเบี้ยท่วมนะคะ คนไร้บ้านท่วมค่ะสหรัฐในเวลานี้นะคะ ส่วน EU เองก็กำลังจะเลือกตั้งในปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย EU เองก็หมดงบด้วยนะคะ เช้านี้ก็มีรายงานว่าฝรั่งเศสเองเนี่ยประเทศเดียวนะคะ มีบริษัทปิดกิจการไปมากถึง 55,000 รายทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ หมดงบก็เท่ากับเป็นการเจรจาทางอ้อมค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เบื้องหลังเนี่ยก็มีการเจรจาเงียบๆกันอยู่ค่ะสำหรับรัสเซียยูเครนนะคะ ถึงแม้ว่าเซเลนสกี้เองจะลุกขึ้นมานะคะ บอกว่าขอเรียกอีก 500,000 นาย รวมทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายในต่างแดน แต่ก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นผลได้มากน้อยแค่ไหนในเมื่อไม่มีงบประมาณ ไม่มีท่อน้ำเลี้ยง ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ รัสเซียเองก็หันไปใช้บริการทางด้าน outsource ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องของบริษัทรับจ้างต่างๆเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นบริบทหน้างานต่างๆของรัสเซียในปีนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะคะ เนื่องจากงบประมาณด้วยนะคะที่ลดน้อยถอยลง และรัสเซียเองก็เดินหน้าไปนะคะจากปีที่แล้วค่ะ สิ่งที่หลักๆที่ต้องการเนี่ยก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์แล้วนะคะ แล้วรัสเซียเองปูตินก็จะเลือกตั้งวันที่ 17 มีนาคมนี้แล้วด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นเหตุการณ์หลังบ้านแบบนี้กันบ่อยๆค่ะ รวมทั้งที่ตะวันออกกลางด้วยนะคะ เราก็จะเห็นว่าไปเกิดในจุดต่างๆนะคะ ประเทศต่างๆ ไม่ได้เกิดแต่เฉพาะตรงที่ เป็นจุดเริ่มต้นอีกต่อไปค่ะ นี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ภาพรวมของโลกในปี 2024 นี้นะคะ ด้วยหมู่ด้วยมวลปัจจัยก็คือท่อน้ำเลี้ยงแล้วก็งบประมาณที่น้อยลงของประเทศต่างๆ รวมทั้งเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่คึกคักนั่นเองล่ะค่ะ